ด้วยนะคะผมผมปากนะฮะทีนี้ทำหน้าที่ผมก็จะมาเล่นเอ่อเป็นเล่นเอาชีวิตรอด ซีรีส์ใหม่นะคือซีรีส์นะผมปิดแล้วเพราะว่าซีรีส์นั้นคือแบบน่าเบื่อเกินไปนะฮะ ซึ่งผมได้เตรียมของหมดแล้วเพราะว่าอ่ะเพื่ออันนี้คือจะเป็นไม้ไผ่ เออเออถ้ามีโอกาสนี้ผมทำฟาร์มไม้ไผ่ดีกว่า ก็อาจจะเป็นอนาคตหน้านะฮะ แล้วทำไมผมมาตัดต้นไม้นี้ทิ้งไปอ่ะเอออันนี้คือแบบผมไปเอาเป็นอุปกรณ์ iron หมดแล้วนะแล้วก็ชุด iron แล้วก็อีไลท่านะทุกคน ผมไปนี่มาไปฆ่าอังกรมานะ อืมแล้วก็ไปฆ่า creeper แล้วก็ มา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 ดูนี้เถอะเดี๋ยวผมเข้าไปก่อน รอแป๊บนึงนะฮะ หาเขาแล้วเข้าไปทำไมก็ไม่รู้สินะ ก็ต้องเข้าไปอ่ะ โหนี่เสียงอะไรเนี่ย เออไปโอมเลยเนี่ย วิ่งมีลาวาด้วยผมผมก็ลืมทำครับถังน้ำเนาะ อุ้ย ไม่รู้ไหมผมผมไม่มีธนูนี่หว่า โอโนผมกลับละ ผมกลับละ บ๊ายบายนะ โอเค เราจะผมจะทำอะไรผมในคลิปนี้ผมก็จะมาทัวร์เฉยว่าผมจะมาทำอะไรบ้างนี่คือใช่คือประตู Nether แต่ตอนนี้ผมนะเป็นแบบแหล่งตกปลาทำแหล่งอาหารนี่อะไรเนี่ยผมก็ทำผมไปฆ่าแซลมอนอะไรมาก็ไม่รู้นะ แล้วส่วนนี้ผมจะทำเป็นฟาร์มไม้นะเป็นฟาร์มฟาร์มไม้ไผ่อะเออ แล้วตรงนี้ก็อันนึงนะ แล้วก็ อ่าส่วนบริเวณตรงนี้ข้างบนนี้คือเอ้ยข้างบนตรงนั้นคือเราจะทำเป็น อย่างนะ ไม่ต้องมีหรอก ตรงนี้คือเราจะทำเป็นอ่าพวกสมุด enchant เพราะว่าอันนี้เราก็แบ็คไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็จะเป็นเอ็นวิวด้วยนะ อ่าแล้วบ้านแล้วห้องผมเคยไม่ตกแต่งแล้วผมแล้วนางสมบัติมันอยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้ นั่นขอไปดูก่อน เห็นไหมบ้านผมยังไม่ตกแต่งเลยทุกคนเพราะว่าผมสร้างไว้เฉยแหละ แล้วตรงนู้นทำอะไรตรงนี้แล้วผมจะทำสะพานข้ามไปนะเฮ้ยตอนนั้นตอนนั้นมันมีถ้ำด้วยเฮ้ย อืม เห็น เป็นถ้ำอะไรอ่ะอุ้ยเป็นถ้ำน้ำเหรออุ้ยมีลาพิษด้วยทุกคน แต่ผมยังก่อนนะค่อยเออโอเคเราเราไปถ้ำน้ำมานะ อ่าปลาแซลมอนเออโอเค อ่าผมจะกลับยังไงเนี่ยเออ แล้วก็ส่วนบริเวณตรงนี้ผมก็จะทำเป็นพวกแบบ อืมอะไรดีอะ ก็พวกแบบเอออาจจะเป็นราคาวิลเลจเจอร์ก็ได้นะ แต่พวกแบบสมมติเอ็นชุนเอ็นชาร์จประมาณนี้อ่า infinity อะไรประมาณนี้ หรือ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 ไม่ต้องแต่แต่เราแต่เราต้องไปหาผมว่าวิลเลจเจอร์ก่อน ผมอาจจะไปตามหาก่อนก็ได้นะ อาจจะอันอาจจะไม่มีก็ได้ตอนนี้นะ เฮ้ยอาจจะมีสิ แต่มันเนี่ยมันไม่โหลดอ่ะนั้นเดี๋ยวผม เดี๋ยวจบคลิปนี้ผมไปหาก่อนแล้วกันนะ ขอจบคลิป จะจะจะผมทำเป็นครั้งคาวิเลเจอร์ตรงนี้นะทุกคน เอาสักว่าสักแปดอันนี้แปดอันนะ แล้วก็ฟาร์มไม้ไผ่ผมจะทำเป็นตรงนั้นนะตรงนี้ก็ได้แล้วก็พวก enchant นะฮะ ถามว่าฟาร์มไผ่อะไรคือมันสามารถเอาสามารถทำเป็น stick ได้นะ ผมอ่าฮะทำเป็น stick ได้นะทุกคนซึ่งซึ่งเราก็ไม่ต้องตัดไม้นะเรานี่ไม้ผม อ่าถ้าคนถามว่าไม้นี้หาจากไหนมันเป็นไหมครับของหนึ่งจุดสิบเจ็ดถึงสิบแปดแล้วมั้งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมไม่เล่นน้ำกันกระจกอ่าฮะ อันนี้อันนี้ถ้าเราอยากทำนะให้ให้เนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ให้ให้เราทำแบบเนี้ยคลิกคลิกคลิกไปที่นี่เห็นไหมมันก็นี้ได้ละ แล้วก็เฮ้ยมันไผ่แล้วพยายามผมทำฝังไม้ไผ่อะไรอีพีหน้าจะถามว่าผมจะสอนไหมเฮ้ยไม่สอนหรอกเพราะว่าไปดูไปดูคลิปอื่นก็ได้แต่ผมจะมาทำอีกทีนะทุกคน อ่ะ แล้วก็เออตรงนั้นมีอะไรก่อนเอ้ยฮะ เฮ้ย อืม ก่อนนั้นมีอะไรขอไปดูก่อนแป๊บนึงนะ อ้าเออ เออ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  มันเป็นทะเลทรายทำฟาร์มเต่าดีไหม น้องเต่าลามเป็นเลยเออหมวกเต่าเผื่อแบบจำน้ำอ่ะเออผมทำฟาร์มเต่าไว้ดีกว่า หาว่าทำเต่ายังไงทำไม่เป็นแต่ก็ผมแต่ผมได้ทำอ่ะมีปัญหาไหมแล้วอะไรเออเออโทษที ทำต่อถามว่าทำยังไงก็เออเดี๋ยวผมไปดูคลิปแล้วก็ไปเตรียมเสบียงพร้อมอะไรก่อนโอ้ย แล้วก็เนี่ยทำผมทำฟาร์มต่อตรงนั้นนะแล้วก็ทำสะพานสร้างไปจริงๆจริงๆจริงๆเราก็ไปทำสะพานพ่อหรือบินไปก็ได้เนาะเนาะเนาะ ถ้าถ้าพี่ผมฟาร์มผมก็ค่อยไป Nether ใหม่ก็ได้เอ้ยไปเลยนะ ดีเอ็นใหม่ก็ได้นะเนี่ยฟาร์มเปล่าทำตรงนู้นทำตรงนู้นอ่ะ ไม่เกี่ยวจะทำเออ ทำตรงนี้ฟาร์มต่อเอ้ย ทำต่อทำตรงนี้นะทุกคนนะฟาร์มต่อทำตรงนี้ แล้วก็โหมีไม้ไผ่อันนี้เป็นเอ้ย อันนี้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 เราก็มาขุดหินอะไรนะเนี่ยหินเอ้ยมีแร่ด้วย แร่ทองแร่ถ่านเอ้ยมีถ้ำมานี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยขุดละกันนะเราเนี่ยเรา mark ตำแหน่งไว้ก่อน อ่ามาตำแหน่งยังไงดีเออขุดไปเลยก็ได้ กดว่าเป็นชาร์จนะฮะเออว่าผมต้องก็ยังไม่ปักถอดนี่หว่า ทำฟาร์ม creeper ด้วยดีกว่าแล้วก็ทำฟาร์มไม้ไผ่ด้วย แต่ผมต้องไปหาไผ่อะ ไม้ไผ่มีประโยชน์ตอนไหนก็เรียกอ่าอ่าวิเลวิเลเจอร์แบบวิเลเจอร์อ่าถ้าเอมันเรียกมันมันจะใช้ไผ่ใช่ปะ ประมาณนั้นแหละแล้วก็บ้านผมอ่า ทำยังนะ มันไหนวะอ๋อมาเนี่ยบ้านเหรอ ไม่ผมจะทำเป็นชั้นใต้ดินไว้นะเป็นแบบชั้นแบบพวกเก็บของว่าอนาคตเราคือแบบเราของเยอะมากนะฮะ อาจจะอาจจะทำตรงนี้เนี่ยทำตรงนี้แล้วก็เคลื่อนลงไปลงไปเป็นชั้นเก็บของอะไรประมาณนี้ แต่มันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะฮะ มาถึงในเทอเราก็จะอดไปอดไปแล้วก็เปิดประตูเข้าไปอะไรประมาณนี้นะ แต่แต่แต่เรื่องก็แบบ ก็เป็นเรื่องของอนาคตหน้าทุกคน <coughs> เออ แล้วก็เออถามมากกว่าตรงนี้ทำไหมบ้างก็ฟาร์มเต่าเราก็อาจจะเป็นพวก ฟาร์มเหล็กด้วยมั้งแต่ฟาร์มเหล็กผมไม่รู้ทำยังไงนะครับมันรู้สึกแปลกผมก็จะลองทำดูก่อน นะกดขานก่อน นะฮะ ฟาร์มเหล็กฟาร์มเหล็กฟาร์มเหล็กก็มีประโยชน์นะทุกคนอาจเราอาจจะแบบอะไรก็ได้อะ ผมพูดไม่ถูกเหมือนกัน เห็นไหม เออเฮ้ยผมผมฆ่าแกะไว้ดีกว่า เอ้ยไม่ใช่ฆ่าแกะสิอุบัติเหตุแกะนะฮะ เราได้มีเตียงนอนสักที เออเออแกะมาแค่ไหนเองเหรอโอ้ ยังไงแกะอุ้ยมันแกะทำพอดีเลย เออแล้วส่วนไหมครับเลเวลผมก็ได้ทำต่อไปนะทุกคนแต่ว่าแบบอันนั้นมันเตรียมเตรียมของแต่นี้ผมไม่ได้เตรียมไง ไม่ได้แฮะ โอ้ยบินไม่ติดบินไม่ติดอีก เออ พอบินคนจีนเมื่อกี้บินไม่ติด โอ้ยไม่ติดอีกแล้ว เออบินติดสักที เฮ้ลงแบบลงแบบแบบเออตายมี เออเออเออเกิดเกิดเราอยู่เลยตรงนี้ เออดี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 นะเราไม่ได้ไปไกล ไม่ไม่ไม่กี้ผมว่าค่ะแบบลงเบาๆ ไม่เชื่อฟังอีกเลย เออเหอะผมนั้นเป็นขอเตรียมอุปกรณ์นิดนึงนะฮะ อ่าฮะ อ่าอ่า หมวกกางเกง แล้วขวานผมหายไปไหนเนี่ยเออใช่ปะ ขวานผมหายเออเสียงซอมบี้มาแต่ไกล อันไกลพ้น อันนาอันนา อุ้ยตกใจหมดปะฮะ เข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามา ดูไม่ชอบจะ ไหม หืมหืม ใครอยากยิงจริงเลย เราขออุบัติเหตุแบบนึงนะ โอ้น้อง creeper โอ้โหมันต้องต้องเอ้ยอย่าบัง ไอ้ creeper บ้าอินนาบ้านไม่บึ้ม อย่าตายนะอย่าตายอย่าตายอย่าตาย ความผมหายอะทุกคน ขอตัดไม้ก่อน แม่มึงอย่าเพิ่ง บอกว่าอย่าเพิ่งโอ้โหมาทำแม่มึงมาทำซอมบี้เลย โอ้โหซอมบี้มันเยอะเกิน โอ้โหมันเยอะเกินไปแล้วนะพี่บ้าว น้องสาวบาตัวสเปคมันมันมันอันนี้มันไม่ใช่ซีรีส์เก็บเลเวลนะเว้ย มันก็มันเยอะเกินบางที ดาลีโกมา น้องสาวหาตัวสเปค เปคน้องสาวมาบาลีโกมา แล้วก็โต๊ะครับเออเออทำพี่นอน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  เตียงนอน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  นอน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  โอเคทุบเตียง โอ้ยทำไมละ อืมตัวนี้อย่าเพิ่งมาตีฉันนะขอร้องแหละ โอ้โหอย่าเพิ่งมาตีไอ้ซอมบี้พวกนี้อืมอืมตายทับเด ฉันเกลียดแก อ่าดีนะพวกเราไม่ได้หายไปเพราะพวกเราหายไปคือเราบินไม่ได้นะ อ่าคือความของ <gasps> แบบนี้นวลที่สุดเออไม่ไม่นวลแล้วแล้วขวานผมหายไปไหนวะ อ๋อขวานผมหายไปไหน อ๋อขวานผมหายไปไหนอ่ะ อันนี้เธอเหรอ ไม่น่าใช่แล้ว อืม นี่เธอเดี๋ยวดูดูแป๊บนึงนะ อะไรของของเราไม่น่าอยู่ใน Nether อะว่าปะ อืม เสียง เสียงมันแบบอยากแยงจังเลยอะแบบว่า เออมันอาจจะเข้าไปเนี่ย เออตัวนั้นเราไม่น่าเข้ามาเลยนะว่าไหม นี่ไง โอ้โห แล้วขวานฉันหายไปไหนเนี่ย เข้ามาในตัวเราเหรอ นิทาน แล้วขวานฉันหายไปไหนอะ ขวานฉัน อุ้ยอุ้ย ตายแมวตายแมวตายแมว โอ้ย โอ้ย โอเคนะทุกคน แล้วคือผมก็ bug ขยับไม่ได้อีกแล้วทุกคนโอเคนะคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์แล้วเดี๋ยวผมขอไปแก้ bug ก่อนนะทุกคนบ๊ายบายแล้วก็ของผมต้องหาใหม่โอเคไม่เป็นไรแล้วก็ของของผมขอไปหาของใหม่ด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายเย้ เอออีลาท่าผมต้องหาใหม่ แล้วผมก็ลืมว่าผมไม่ได้ save อีลาท่าเอ่อ อี เอ็น ไว้ก็ไม่ได้ผมก็หามาผมคงจำทางไปทางทะเลตรงนู้นตรงตรงนู้นนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวนี้ละ ทางนู้นนะทุกคนผมแล้วผมขอไปทำฟาร์มให้เรียบร้อยก่อนทำเออา ทำ Nether ดีๆอ่าทำฟาร์มทุกอย่างให้ที่ผมบอกไปเมื่อกี้บ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบาย เสียดายของจริงๆบ๊ายบายเฮ้ ในคลิปนี้ผมแค่มาบอก spoil ว่าทำอะไรมาทุกคน ถ้าใครอยากถ้าใครอยากรู้ว่า เป็นยังไงก็ก็ลองก็ลองติดตามคลิปต่อไปนะทุกคนบ๊ายบายถามว่าเสียดายของไหมคือโคตรเสียดายเลยทุกคนบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย